วันนี้เราจะมารีวิวชีวิตวัยทำงานในอเมริกากันค่ะ
คือคนไทยบางส่วนเนาะก็มีความสนใจที่จะมาอยากมาอยู่อเมริกาเนาะแล้วเราก็เราก็เห็นคลิปใน YouTube พอสมควรเนาะที่ว่ามีคนมารีวิวเราก็อยากเป็นหนึ่งในนั้นนะแล้วก็เหมือนมองให้เห็นภาพชี้ให้เห็นภาพว่า ชีวิตที่อยู่อเมริกาเนี่ยที่เขาบอกมาแล้วดีโอเคละเก็บเงินได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงเนาะอันนี้ก็เป็นอีกมุมมองมุมมองหนึ่งเนาะจาก คนที่มาอยู่ที่นี่ได้สักพักแล้วนะ
โอเค วันนี้เราจะมาพูดถึงประมาณ สี่ ด้านนะคะ ก็คือเรื่อง หนึ่ง เรื่องการเงิน สอง เรื่องการทำงาน สาม เป้าหมาย แล้วก็สุดท้ายเลยคือเราจะมาให้คะแนนแต่ละด้านกันว่าเออแต่ละด้านเนี่ยอยู่ที่อเมริกาแล้วมันมันขนาดนั้นไหมอ่ะเออเราจะมาให้คะแนนกันตอนสุดท้าย โอเคอ่ะอันแรกที่เราจะให้ให้ภูมิอธิบายให้ฟังก็คือเป็นเกี่ยวกับการเงินเนาะ
อันนี้ก็ให้ background นิดนึงเนาะผมก็อยู่ที่นี่มาสิบปีแล้วนะครับมาเรียนตั้งแต่ปริญญาตรีเนาะแล้วก็โทแล้วก็เรียนเอกที่นี่ทำงานด้านวิศวะเนาะวิศวะชีวภาพ อยู่มาสามรัฐแล้วนะอยู่ฟลอริดาแล้วก็แคลิฟอร์เนียแล้วก็ตอนนี้ย้ายมาอยู่เท็กซัสเนาะก็เรียกว่าอยู่ครบสามด้านที่อยู่ด้านใต้ของประเทศแล้วเนาะอันดับแรกเลยที่ เป็นสาเหตุที่ทำให้คนไทยอยากมาเนาะก็พูดตรงๆก็คือว่าเรื่องเงินใช่ไหม คำถามที่คนส่วนใหญ่ก็จะมีมาแล้วเก็บเงินได้ใช่ไหมคุณก็อาจจะถามต่อว่ามันได้เท่าไหร่แล้วมันได้เยอะจริงไหมใช่ไหมผมก็อาจจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพก็แล้วกันสมมุติว่าคุณเป็นเป็นเป็นมนุษย์ basic คนหนึ่งเนาะอาจจะจบปริญญาตรีมาสาขาธรรมดาน่ะคือไม่ใช่สาขาไม่ได้จบหมอจบอะไรที่ว่าแบบเออมัน
เหมือนไอทีเหมือนอะไรขนาดนั้นก็ทั่วไปอ่ะทั่วไป
ทั่วไปอะเนาะไม่ได้เงินเดือนสูงขนาดนั้นคือถ้าเป็นที่ไทยใช่ไหมคุณจบมาอยู่กรุงเทพเนาะคุณอาจจะได้เงินเดือนสักโอเคหมื่นห้าหรือสองหมื่นใช่ไหมทีนี้โอเคละหมื่นห้ากับสองหมื่นเนี่ยคุณอาจจะไปเช่าคอนโดสักแปดพันเก้าพันเนาะ
หรือถ้าอยู่อพาร์ตเมนต์ทั่วไปก็แบบโอเคสามสี่พัน
ใช่
อ่ะสามสี่พัน
แล้วก็โอเคมีค่ากินค่าเดินทางอะไรก็เดือนละหมื่นกว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือหมื่นห้าถึงสองหมื่นอ่ะมันก็ net net เกือบจะเกือบจะหมดเนาะเกือบจะไม่มีเงินเก็บเอ่อสักเท่าไหร่แต่ว่าเทียบใน คนคนเดียวกันเนาะถ้าสมมติเขาเรียนจบปริญญาตรีสาขาธรรมดาธรรมดาที่อเมริกาเนาะเงินเดือน เฉลี่ยของเด็กนักเรียนที่จบปริญญาตรีที่อเมริกาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น เหรียญต่อปีคืออาจจะงงคือที่ความต่างคือที่อเมริกาเนี่ยเวลาเขาพูดถึงเงินเดือนอ่ะเขาจะพูดเป็นต่อปีอันนี้เราก็มา
ใช่
break down ให้ดูว่า ห้าหมื่น เหรียญเนี่ยต่อปีเนี่ยต่อเดือนเนี่ยเดือนนึงก็ประมาณ อยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย เหรียญถึง สี่พัน เหรียญเนาะแล้วแต่
ก็ประมาณถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณหนึ่งแสน
ประมาณแสนกว่า
แสนนิดนิด
เนาะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือคุณก็บอกว่าเออที่เนี่ยค่าเงินมันสูงอยู่แล้วใช่ไหมก็ต้องไปดูว่าค่ากินค่าอยู่เท่าไหร่สมมติอ่ะเอ่อถ้าคุณเช่าห้องสักห้องนึงเนาะมันก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน เหรียญเนาะห้องประมาณหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำอะไรประมาณนี้เนาะแล้วแต่ถ้าคุณอยู่ในเมืองที่มันแพงมากๆอย่างซานฟรานหรือนิวยอร์กก็อาจจะอีกราคาหนึ่งเนาะอันนี้เราพูดถึง rate ทั่วไปในเมืองธรรมดาเนาะแล้วก็ค่ากินค่าอยู่เนี่ยเอออยู่ที่ประมาณเดือนละประมาณพันเหรียญเนาะอันนี้คือผมผมอยู่เองผมรู้เนาะค่ากินค่า ค่ากับข้าวค่าโทรศัพท์ค่าน้ำมันรถอะไรอย่างนี้เนาะคือโดยทั้งเดือนเนี่ยค่าใช้จ่ายจะอยู่ที่ประมาณถ้าอยู่แบบ basic นะแบบแบบว่าอยู่ได้ไม่ได้ลำบากลำบนประมาณ สองพัน เหรียญถ้าถามว่า สามพันห้าร้อย ลบ สองพัน เหลือเท่าไหร่ก็คือเหลือประมาณเหลือเหลือเก็บประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญถึง สองพัน เหรียญถูกไหมถ้าคุณได้เงินเดือนสัก สี่พัน เนาะสี่พันเราใช้สองพัน
อ๋อสี่พันโอเค
ก็เหลือ สองพัน ประมาณนี้เนาะเอ่อคือส่วนเนี้ยมันก็เป็นส่วนที่ทำให้ดึงดูดคนไทยนะเพราะว่าคุณจะสามารถเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อภาษาอังกฤษเขาเรียกว่ามี discretionary income เนาะก็คือเงินเดือนหลังจากหักเอ่อค่าใช้จ่ายจำเป็นเอ่อโดยเฉลี่ยเนี่ยคุณก็จะเก็บเงินได้ประมาณอันนี้คือสำหรับ basic นะคือแบบว่าคุณจบไม่ต้องขวนขวายอะไรมากใช่ไหมคุณก็เก็บเงินได้ประมาณสามหมื่นถึงสี่หมื่นห้าพันบาทเนาะต่อเดือนเพราะว่าพันเหรียญถึงประมาณพันห้าร้อยเหรียญเนี่ย
อืม ใช่ใช่
ถ้าตีกลมๆก็ประมาณนั้นซึ่งมันมันก็เยอะนะถ้าเทียบกับที่ไทยที่ว่าแบบคุณทำงานแล้วมันอาจจะชนเดือนเลยใช่ไหมคือหมดเกลี้ยงใช่ไหม
อืม
ขั้นที่สองอันที่สองก็คือว่าเรื่องเรื่องเงินเนี่ยคือ อยู่ที่ไทยอย่างเงี้ยสมมุติคุณสตาร์ทสัก สองหมื่นอย่างเงี้ยการที่คุณจะ double ใช่ไหมเป็นเป็นสี่หมื่นหรือจะ triple ใช่ไหมสี่หมื่นแล้วขึ้นอีกทีเป็นแปดหมื่นอะไรอย่างเงี้ยคือคุณต้องเอ่อคือที่ไทยถ้าเงินเดือนแบบใกล้ๆหลักแสนเนี่ยคุณต้องเอ่อเข้าไปคล้ายๆระดับเป็น lead team ไม่ก็เป็นระดับแบบผู้บริหารแล้ว
อือฮึ
เนาะแต่ว่าถ้าเทียบกับที่เนี่ยคือประเด็นคือว่าคุณสามารถขยับขึ้นไปตำแหน่งที่มันสูงขึ้นอ่ะแล้วเงินเดือนคุณก็เพิ่มขึ้นโดยที่แบบว่า เวลาขึ้นขึ้นไปแบบหลักแสนเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเหมือนเป็นระดับผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือตำแหน่งธรรมดาถ้าคุณมีมีความเชี่ยวชาญเนาะเป็น
อืม
specialist อะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถที่จะทำเงินได้เยอะเหมือนกันโดยที่ไม่ต้องเป็นระดับแบบ manager อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งถามว่ามันดียังไงก็มันก็คงสำหรับคนที่ไม่ต้องการแบบขวนขวายอะไรมากแบบหวือหวาอะไรเงี้ยมันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ว่าโอเคละเออเงินเดือนมันฐานเงินเดือนมันมันสูงอะมันขยายได้เยอะ
อืมอืม อือฮึอือฮะเออต่อไปเราก็จะให้ภูมิเล่าให้ฟังเนาะเกี่ยวกับเรื่องไลฟ์สไตล์ที่นี่นะคะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างมีผลกับเรื่องเงินด้วยมีผลกับเรื่องงานด้วยอ่ะให้ภูมิแชร์
เนาะถ้าเทียบกับที่ไทย ครับไลฟ์สไตล์นี้ไม่เอ่อเป็นอีกสาเหตุหนึ่งเนาะที่คนอาจจะอยากมาอเมริกา
อืม
เนาะเอ่ออธิบายถ้าเทียบกับตัวผมก็ผมเคยทำงานอยู่ทั้งที่กรุงเทพแล้วก็อยู่ที่นี่นะก็จะสามารถพูดได้เต็มปากเนาะเพราะว่าไม่ใช่แบบเออไม่เคยกลับไทยอะไรอย่างนี้เนาะ
อือฮึ
อืมคือสิ่งที่รู้สึกว่าถ้าถามเลยว่าสิ่งที่รู้สึกว่ามันต่างกันระหว่างไลฟ์สไตล์ในกรุงเทพกับสมมติอยู่อเมริกาสมัยอยู่แคลิฟอร์เนียอย่างเงี้ย
อืม
เออสิ่งที่ผมรู้สึกคือหนึ่งสมัยอยู่กรุงเทพอะสิ่งที่เราทำเวลาเรามีเวลาว่างอย่างเงี้ยส่วนใหญ่มันจะเป็นแนวแบบเมืองเมืองแล้วก็คือแบบไปห้างไปกินชาบูไปเดินช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าพอมาอยู่ที่เนี่ยไลฟ์สไตล์มันค่อนข้างจะเป็น outdoor นิดนึงคือแบบว่าโอเคละทำงานเสร็จคุณก็กลับบ้านกินข้าวเนาะเสาร์อาทิตย์คุณก็อาจจะขับรถไป National Park ไปโยเซมิติใช่ไหมถ้าคุณอยู่นิวยอร์กคุณอาจจะขับไปน้ำตกไนแองการาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออก็สมัยอยู่กรุงเทพก็รู้สึกว่าแบบอากาศมันไม่ดีอะเนาะแบบว่ามลพิษมันเยอะอะไรเงี้ยเออกลับไปไทยแล้วแบบป่วยบ่อยมากไอ้แบบโรคทางเดินหายใจอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าเวลาอยู่เนี่ยรู้สึกว่าอากาศมันดีกว่าเยอะเนาะแล้วก็แบบเสาร์อาทิตย์ก็แบบได้ไปออกธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างจะ happy เนาะอีกเรื่องนึงที่รู้สึกว่ามันต่างระหว่างกรุงเทพกับที่อเมริกาคือเรื่องแบบเรื่องทางเดินเรื่องแบบ walkway เนาะคือแบบว่า
อืม
สมัยอยู่กรุงเทพเนี่ยแบบว่าเวลาเดินบนฟุตบาทมันการจัดการมันไม่ดีอ่ะการแบบเดินทางมันไม่ค่อยสะดวกเดินไปทีเหยียบน้ำก็เด้งขึ้นมาอะไรเงี้ยหรือว่าแบบเดินไปบางบางส่วนในเมืองเนี่ยก็ฟุตบาทก็ไม่มีต้องลงไปเบียดเดินแบบข้างถนนกับรถอะไรอย่างเงี้ยคือที่เนี่ยมันค่อนข้างจะวางผังเมืองดีกว่าเนาะเวลาไปไหนมันก็รู้สึกว่าแบบเออมันเมืองมันมันน่าอยู่กว่านิดนึง
โอเคอ่ะต่อไปให้จะให้ภูมิเล่าเกี่ยวกับโอกาสเรื่องการงานที่นี่เนาะว่าแบบเออมันเป็นยังไงนะคะอ่ะเล่า
อืม ครับก็เอ่อพออยู่อยู่ที่เนี่ยเนาะเอ่อสิ่งที่รู้สึกว่ามันต่างจากที่ไทยก็คือว่าโอกาสทางหน้าที่การงานมันเยอะกว่าเนาะถามว่าเยอะกว่ายังไงยกตัวอย่างแบบว่าถ้าอยู่ที่ไทยอย่างเงี้ยถ้าคุณอยากจะเงินเดือนสตาร์ทสักแบบสี่หมื่นห้าหมื่นอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็มีอยู่ไม่กี่สายหรอกใช่ไหมคุณก็อาจจะเป็นหมอไม่ก็คุณอาจจะเรียนคอม computer science หรือว่า computer engineering อะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าสายอื่นนะถ้าเหมือนคุณจบสาขาธรรมดาธรรมดามนุษยศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยมันมันค่อนข้างจะยากที่จะอยู่ๆจะสตาร์ทเงินเดือนสูงมากๆเนาะ คือ สิ่งที่เรามองเห็นเวลามองย้อนกลับไปที่ไทยคือบางบางอาชีพที่ไทยมันมีเรียนแต่ว่ามันไม่ไม่ค่อยมีอาชีพให้ที่ให้ทำหรือว่าเวลามีเงินเดือนมันก็ค่อนข้างจะต่ำยกตัวอย่างเช่นแบบสายอย่าง งานที่ผมทำเนี่ยสายนี้ก็คือสายแผนที่เนาะนักแผนที่ที่ไทยเงินเดือนมันก็ไม่ได้สูงเท่าไหร่มันก็เริ่มต้นหมื่นห้าสองหมื่นอะไรอย่างเงี้ยยิ่งถ้าทำกับรัฐบาลก็เริ่มต้นต่ำกว่านี้แต่ว่าที่เนี่ย ในแต่ละสายอาชีพอ่ะมันสตาร์ทแถวๆนี้แหละประมาณปีละห้าหมื่นเหรียญหกหมื่นเหรียญเนาะมันก็ทำให้แบบเกือบๆทุกๆสายอาชีพอ่ะมันมีทางไปมากกว่าเนาะอย่างเช่นแบบเออคือถ้าคุณเป็นพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยคุณก็สามารถแบบเออเงินเดือนแบบสตาร์ทสูงๆได้เลยยิ่งสายการแพทย์นี่อเมริกานี่
อืม
ยิ่งเอ่อค่าแรงเยอะใช่ไหมหรือว่าแบบสายเหมือนแบบว่าที่บอกว่าเงินเดือนสตาร์ทห้าหมื่นเนี่ยคุณจะเป็นเสมียนหรือเป็นอะไรก็ได้นะมันก็สตาร์ทประมาณนี้เนาะอืมเอ่ออีกอย่างหนึ่งเนาะนอกจากเรื่องแบบว่าความหลากหลายทางสายอาชีพเนาะที่ว่าคือไม่ต้องเป็นสายอาชีพที่มันเรียกว่าแบบทำรายได้สูงมันก็ สามารถจะอยู่ได้แล้วก็มีเงินเก็บได้เนาะ
อ่าเออ
เอ่ออีกเรื่องหนึ่งก็ยกตัวอย่างเช่นแบบอย่างผมใช่ไหมเป็นนักวิจัยอย่างเงี้ยเอ่อคือเวลาทำวิจัยที่เนี่ยยกตัวอย่างเช่นแบบว่าเอองบสนับสนุนมันก็จะเยอะกว่าเนาะตัวอย่างเช่นแบบอ่ะทำวิจัยต้องใช้กล้องส่องดูพืชอย่างเงี้ยกล้องตัวหนึ่งราคาแบบแสนเหรียญเนาะประมาณสามล้านอะไรอย่างเงี้ยอืมมันก็ก็ทุนที่นี่ก็แข็งกว่าเนาะหรือว่าเอ่อต้องแบบไปเก็บเนื้อเยื่อพืชมาวิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยตัวอย่างหนึ่งค่าเก็บประมาณยี่สิบเหรียญประมาณเจ็ดร้อยบาทเนาะคุณผมต้องเก็บสักพันตัวอย่างอย่างเงี้ยแค่ค่าตัวอย่างเนื้อเยื่อก็ล่อไปเจ็ดแสนอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อืม แล้วเขาแล้วเขาเอาเอาเงินส่วนใหญ่แล้วทางทางมหาลัยเขาเอาเงินวิจัยพวกนี้มาจากไหนอะ
ก็เป็นเงินสนับสนุนจากรัฐทั้งรัฐบาลแล้วก็เอกชนแต่หลักๆใหญ่ก็รัฐบาลแหละคือประเด็นคือไม่ได้แบบมานั่งอวดว่าเอออุปกรณ์วิจัยฉันแพงอะไรอย่างนี้แต่ว่าในการทำวิจัยโดยเฉพาะวิจัยขั้นสูงนะมันจะต้องมีอุปกรณ์ที่ถึงจริงๆแล้วมันต้องต้องงบถึงถึงจะสามารถทำวิจัยพวกนี้ได้เนาะ
อืม อืม อืม
บางทีการที่เรามาอยู่ที่นี่เราก็มี access ในถึงเทคโนโลยีที่มันแบบล้ำหน้าที่สุดในโลกแล้วอ่ะเราสามารถเข้าถึงเครื่องมือพวกนี้ได้เนาะถ้าเทียบกับอยู่ที่ไทยครับก็เออจริงๆเนี่ยใช่ไหมเราพูดเปรยมาเยอะแล้วว่าอย่างนี้มันดีอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหมเอ่ออย่างเรื่องเงินเนี่ยใช่ไหมสรุปให้เป็นหัวข้อเนาะสมมติสาเหตุหลักที่ คนไทยมาที่เนี่ยก็พูดตรงๆเนาะก็มาเก็บเงินมากอบโกยใช่ไหมแบบถูกกฎหมายเนาะเออบางคนผมรู้จักว่าปีละล้านปีอะไรเขาก็หาได้ปีละล้านสองล้านอะไรเงี้ยยิ่งไม่ต้องนับถ้าทำธุรกิจนะใช่ไหมคือหมายถึงว่าสเกลเงินอ่ะมันเยอะกว่าเยอะเนาะแล้วก็ประการที่สองคือทั้งเรื่องไลฟ์สไตล์แล้วก็เรื่องโอกาสความก้าวหน้าทางหน้าที่การงานเนาะก็คือว่าเรื่องไลฟ์สไตล์เนี่ยใช่ไหมคือคนที่มาเมืองนอกส่วนใหญ่อะบางทีสิ่งที่เราแบบอาจจะเห็นใน
อืม อืม
Facebook แล้วก็แบบเออเขาชอบไปถ่ายรูปตรงนี้มันสวยอะไรเงี้ยคือประเด็นมันก็คือเป็นการออกมาท่องโลกกว้างแค่นั้นแหละเนาะแบบว่าเราเออเคยเห็นคนนี้ไปเที่ยวที่ National Park ตรงนี้ไปโยเซมิติไป Yellowstone ไปฮาวายอะไรอย่างเงี้ยการมาอยู่ที่อเมริกาเราก็เหมือนแบบว่าเราก็ได้ไปที่นั้นๆ
ไปเที่ยวง่ายๆเออนอกจากจะมาหาเงินแล้วก็ได้ไปเที่ยวด้วย
จริงๆนะเออ ใช่ก็คือได้เที่ยวไปในตัวเนาะประการที่สามเนาะเรื่องความก้าวหน้าทางหน้าที่การงานก็คือว่าพูดตรงๆแบบมันก็เป็น common knowledge ที่ทุกคนรู้คือการที่มาอยู่อเมริกาเนี่ยมันเป็นแบบที่รวมของของหัวกะทิในโลกนี้เนาะเออแบบว่าถ้าสมมติคุณทำงาน consult อะไรเงี้ยคุณเคยมาอยู่อเมริกาอะไรเงี้ยคุณก็จะได้ทำงานกับคนที่เขาเก่งๆเนาะเออถามว่าแล้วทำงานกับคนเก่งๆแล้วมันดียังไงก็คือเราก็ได้ซึมซับจากเขาเนาะหรือถ้าเป็นเหมือนตัวอย่างของผมอย่างงี้ใช่ไหมเออเราได้ทำวิจัยกับนักวิทยาศาสตร์ที่อาจจะเป็นคนเขียน คู่มือตำราที่แบบว่านักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกใช้เงี้ยหรือเป็นคนคิดสูตรอะไรบางอย่างที่แบบว่า
อืม
เป็นที่ยอมรับหรือเป็นที่ใช้กันอย่างแพร่หลายทั่วโลกอย่างเงี้ยเราก็เหมือนแบบได้อยู่แถวหน้าเนาะในการเรียนรู้เทคนิคอะไรบางอย่างที่เราอาจจะไม่มีโอกาสถ้าเราไม่ได้อยู่ที่นี่ต่อไปเนาะเราก็จะมาเอ่อ เรทกันเนาะให้คะแนนใช่ไหม
ใช่เรามาเราจะมาให้คะแนนในด้านการการเงินการการทำงาน work life balance ของที่นี่การทำตามความฝันว่าเออเต็มห้าแล้วให้เท่าไหร่คะในอเมริกา
ครับก็ถ้าเป็นด้านการเงินเนาะผมให้สี่เต็มห้าใช่ไหมเพื่อนเพื่อนอาจจะถามว่าโอ้เก็บเงินได้ขนาดนี้ยังยังให้สี่เต็มห้าอีกเหรอก็อเมริกาจริงๆมันก็มีเอ่อมีเรื่องที่คุณก็อาจจะเคยได้ยินเนาะอย่างเช่นว่าค่ารักษาที่เนี่ยมันแพงมากเนาะสูตรที่เอ่อคนไทยเวลามาทำงานที่อเมริกาเขาจะรู้กันว่าห้ามป่วยเนาะห้ามป่วยเพราะว่าหาหมอทีเงี้ยยกตัวอย่างเนาะสมมติคุณเอ่ออาจจะล้มขาหักเข้าห้องฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยค่าใช้จ่ายน่ะบางทีไม่บางทีแบบทั่วไปอะเนาะคุณเข้าต่อให้คุณมีประกันนะเออมันอาจจะแบบ
อืม อืม
สามพัน หรือ ห้าพัน เหรียญนั่นหมายความว่าคุณล้มแบบอาจจะแขนหักขาหักทีนึงอ่ะค่ารักษาน่ะประมาณแสนถึงแสนห้า
อืมซึ่งมีประกันแล้วก็ต้องก็ต้องจ่ายส่วนต่างอยู่ดี
เนาะ ก็ต้องจ่ายส่วนต่างอยู่ดี
อืมค่าประกันก็แพงเอาเรื่องเหมือนกันนะเราว่า
ใช่ใช่คือเนาะอีกอันนึงที่เอ่อเพื่อนๆอาจจะถามก็คือว่าแล้วคุณมาอยู่เนี่ยคุณคิดจะอยู่จนแก่เลยหรือเปล่าเนาะหรือคุณแบบยังไงมีแผนยังไงเนาะคือในมุมมองผมผมรู้สึกว่าการจะอยู่จนเกษียณที่เนี่ยจริงๆมันก็ก็ต่อให้ทำเงินได้ขนาดเนี้ยก็ยังไม่ง่ายนะโดยเฉพาะแบบถ้าคุณอยู่รัฐที่มันแพงๆอย่างแบบแคลิฟอร์เนียหรือว่านิวยอร์กอะไรเงี้ยคุณถามว่าทำไมใช่ไหมคุณเคยดูราคาบ้านที่นี่หรือเปล่า
อืม อืม <laughs>
<laughs> ก็พูดตัวเลขให้เห็นเนาะอย่างเช่นว่าบ้านที่ไทยอย่างเงี้ยคุณอยากได้บ้านธรรมดาสักหลังหนึ่งก็อาจจะเริ่มต้นสักสามล้าน
อืม สามล้านอืม
เนาะสามล้านสี่ล้านห้าล้านแต่ว่าบ้านที่เนี่ยถ้าสมมติคุณอยู่รัฐที่มันแพงๆอย่างแคลิฟอร์เนียเนี่ยเริ่มต้นนะเริ่มต้นห้าแสนเหรียญคือสิบห้าล้าน
อืม
ใช่ไหมแล้ว คุณยังต้องจ่ายภาษีบ้านอีกซึ่งคิดตามราคาเปอร์เซ็นต์ของบ้านนะคือคนที่อยู่ไทยเนี่ยผมไม่เคยไม่เคยเห็นคนพูดเลยนะว่าแบบภาษีบ้านแพงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แพงค่ะเรารู้ไม่แพง
ใช่ไหมปีนึงก็หลักพันอย่างมากก็หลักหมื่นอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าภาษีบ้านที่เนี่ยคือถ้าคุณเป็น homeowner เมื่อไหร่อ่ะเออภาษีมันจะแพงเนาะเออแล้วก็อย่างที่บอกไปแล้วเรื่อง healthcare เนาะคือตอนคุณเกษียณแล้วอ่ะคุณจะต้องใช้หมอเยอะที่สุดซึ่งการหาหมอที่เนี่ยผมก็พูดตรงๆต่อให้บอกว่าคุณจ่ายไอ้ที่บอกว่าเป็นแสนๆอะไรเงี้ยแล้วมีประกันสุขภาพนะการหาหมอเนี่ยไม่ง่ายเหมือนไทยนะแบบว่าที่ไทยใช่ไหมคุณเป็นอะไรคุณอยากจะเดินเข้าคลินิกก็เดินไปเลยใช่ไหมอาจจะเจ็ดแปดร้อยพันสองพันอะไรเงี้ยแต่ว่าอยู่ที่เนี่ยคุณไม่สามารถทำอย่างนั้นได้คุณจะหาหมอทีคุณต้องแบบ
อืม อืม ต้องนัดอยู่ที่นี่ไม่มีคลินิกนะคะที่แบบว่าเออปวดแล้วก็โอเคฉันไปเลยไม่ได้ต้องนัดแล้วบางทีถ้าถ้าเราไม่ได้ปวดรุนแรงก็ต้องนัดล่วงหน้าแบบบางทีก็เป็นอาทิตย์เหมือนกัน
อืม ใช่คือถ้าคุณต้องการแบบหาหมอเฉพาะทางอย่างเงี้ยบางทีนัดล่วงหน้าบางทีเป็นเดือนเนาะสมมติแบบเออปวดเป็นเป็นโรคข้อเสื่อมอะไรเงี้ยเอาไปหาหมอหมอข้อหมอไขข้อกระดูกก็ต้องนัดแบบต้องโทรนัดเขาเป็นเดือนๆกว่าจะได้คิว
เออ ใช่ เออ
มันไม่เหมือนที่ไทย
อ่ะแล้วนี้เราให้แค่สี่เต็มห้าใช่ไหม
ใช่ เรื่องเงินน่ะ
เออเออ
ก็เลยให้สี่เต็มห้าเพราะว่าโอเคละคุณเก็บได้เยอะ แต่ว่า
แต่มันก็ต้องมีค่าอะไรให้เราได้จ่ายออกไปเยอะเหมือนกันโอเค
เออมันมีช่องโหว่เนาะเรื่องเรื่องเรื่องสุขภาพเนาะ
ใช่แล้วต่อไปก็คือ work life balance ที่นี่การทำงานที่นี่ให้เท่าไหร่เต็มห้า
ครับเออ work life balance จริงๆเป็น topic ที่ไม่ค่อยเหมาะอเมริกานะถ้าเป็นผมอะผมให้ให้สามเต็มห้าแล้วคุณเพื่อนถามว่าทำไมใช่ไหมคือที่ไทยเนี่ยยกตัวอย่างเนาะตำแหน่งงานทั่วไปเนี่ยจะมีสามารถลาป่วยได้เริ่มต้นเลยเนี่ยปีละสามสิบวันเนาะที่นี่ไม่มีไม่มีมาตรฐานเนาะเออคืออย่างที่ผมอยู่ตอนเนี้ยปีหนึ่งลาป่วยได้แค่สิบสองวันเนาะแล้วก็เอ่อที่ไทยเนี่ยถ้าบริษัทดีหน่อยใช่ไหมคุณก็อาจจะมีลาพักร้อนเริ่มต้นปีละสิบวันหรือหกวันแล้วแต่ใช่ไหมแต่ว่าที่เนี่ยเอ่อลาพักร้อนบางที่ก็ไม่มีเนาะ
อืม
แล้วก็คือถ้าเทียบกันนะอย่างผมเคยได้ offer งานที่ยุโรปที่เยอรมันอย่างเงี้ยเขาให้ลาพักร้อนเริ่มต้นอ่ะสามสิบวันอย่างเงี้ยปีละสามสิบวันถามว่าหันกลับมามองอเมริกาได้ปีละ
โอ้ไม่มีทาง
เออปีละสิบสองวันแล้วก่อนยิ่งก่อนหน้าโควิดนะมันจะมี culture หนึ่งคือเอ่อถ้าคุณป่วยอ่ะ
อืม
เออคุณก็ไปทำงานนะเออเขาเรียกว่า pull through ก็คือว่าคุณป่วยคุณก็ยังไปอยู่อะเพราะว่าวันลาป่วยมันหมดแล้วถ้าลาอีกก็คือต้องต้องโดนหักตังค์แล้ว
อืม อืมคนที่นี่เขาเขาทำงานกันโหดมากแล้วคือส่วนคนส่วนใหญ่เนาะคติของเขาที่เราเคยได้ยินก็คือว่าแบบต้อง
เนอะ
work hard อะ you ต้องแบบต้องทำงานหนักเออ you ถึงจะสำเร็จอันเนี้ยมันก็ก็เป็น culture เขาแหละเราว่านะก็เลยให้แค่ให้แค่สาม
ให้แค่สามเต็มห้าเนาะ
อืม ต่อไปก็คือการทำตามความฝันถามว่าถ้าเรามาที่นี่ เราจะมีโอกาสได้ทำตามความฝันของเรามากน้อยแค่ไหนเต็มห้า
ครับอันนี้ก็ให้ห้าเต็มห้าเนาะความฝันถามว่ามีอะไรใช่ไหมคุณแบบว่าอยากท่องเที่ยวอยากมีรูปเก๋ๆในใน
อืม
Facebook เนาะแบบที่เออ
โอกาสในการทำธุรกิจก็ก็มีนะมีมีเยอะโดยเฉพาะการทำร้านอาหารเนาะหรือว่าจริงๆโอเคเราเข้าใจมันก็อาจจะไม่ได้สำเร็จทุกคนแต่เราว่าโอกาสมันก็เยอะ
อ่า ใช่
โอเคประมาณนี้เนาะเราก็แบบแชร์พยายามจะแชร์ให้ทุกคนฟังว่าเออชีวิตของวัยทำงานอยู่ที่เนี่ยมันก็ประมาณนี้แหละทุกคนมันมันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียใช่ไหมทีนี้โอเคแล้วถ้าทุกคนมีมีคำถามนะคะก็สามารถคอมเมนต์พิมพ์ไว้ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวแฟนกับภูมิจะช่วยไปตอบนะคะ
ใช่ อ๋อครับ
มีอะไรอีกไหม
ไม่มีแล้วครับ
มีโอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย <chuckles>